โจ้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 โอ้ เออเสียงแตกเสียงแห้ง คักไหล โอ้โห คักทัน มีแท่งปูนนำ จังหนักโอ้ยหนักแห้ง
ไปสิ บอกรัฐบาลนะแต่แนวจำเป็น ตั้งแต่แรกแต่เราแต่ยา
เฮ้ย เพื่อขยายเสียง เดี๋ยวสิซ่อมแบบ โอ้ยอยากมีพลังแบบหมอป่าเนาะ
เห็นบ่
นี่เลยนะ อยากมีพลังแบบหมอป่าเลย แบบว่าเอามือไปค้ำใส่ก็เอื้อเอื้อเอื้อเห็นหลอดนะแบบว่าเห็นตัวพังหลอดนะ
นั่นก็ดังย้อนเด้
เออซ่อมแบบพลังหมอป่า
แบบนั้นแหละค่อยดัง
แม่น เขาสร้างรายการเรียลลิตี้โชว์เขาเจ้าซื่อไทเฮาก็พากัน อื้อฮือนำเขาเจ้าซื่อ
เอาไปเพื่อใส่เหลือไปออกงานแต่เที่ย
อืม จริงก็จักแนวใดดอก มา ซ่อมเครื่องขยายเอาแบบเอาแบบพลัง พลังขึ้นเต่า สายลำโพงก็ขาดหมดเลย นะครับ เครื่องขยายเสียงแบบนี้ เสียงแหบแตกแห้งนะครับ ซ่อมแบบ ซ่อมแบบเราไปนั่งดูเขา เขาซ่อมนะ ซ่อมแบบไปนั่งเบิงสร้างเขาซ่อมนะ
อ่า
เราจะคลิปวิดีโอให้หมู่เพิ่นเบิง ซ่อมแบบนั่งดูช่างซ่อมนะครับ โอเคครับ ลองดูนะมันจะเป็นยังไงนะครับซ่อมแบบไปนั่งดูช่างซ่อม สร้างเขาเจ้าก็บ่มีเวลามาเว้านำเฮาเด้
อ่า
อีหลีแหละ ช่างเขาก็ทำงานไป ตรวจเห็นเป็น jumper ขาดนะครับ เนี่ยมันบัง C อยู่มองไม่เห็น ซ่อมแบบเพื่อนๆไปนั่งดูเขา ไปดูช่างเขาทำงานเพื่อนก็จะได้เจอแบบ
เสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือ
กรณีนะครับที่เพื่อนไปนั่งดูช่างเขาซ่อมก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ
ยอมรับได้แต่ก่อนเจ้าชู้ก็ได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอก
กรณีที่เพื่อนๆไปนั่งดูช่างทำงานก็จะเป็นแบบเหมือนในคลิปนั่นแหละนะครับ เหนือคำบรรยายจริงๆเลย งงตาแตก
ยกซ้ายหนึ่ง
กลับมาก็ไม่ได้อะไรเลย
ความรักดีๆยกขวาอีกทีละก่อน
มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ในส่วนของงาน Electronic ต้องมีการอธิบายนะครับ
ไม่กันเลยยาอยากสร้างสัมพันธ์
เพื่อนๆจะมีหนังสือตำรับตำราอย่างดีแค่ไหนก็ตาม ถ้าไม่มีใครอธิบายเพิ่มเติมก็ไม่ได้อะไรเลย
เธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแค่ว่า
เพราะว่ามันต้องตกผลึกมาเป็นที่คำกล่าวคำพูดเหมือนเดิมนะครับ
ได้แต่ก่อนเจ้าชู้ก็ได้เจอ
ตำราเป็นตัวบอกขอบเขต
ไม่รู้
ในการอธิบายของผู้กล่าวสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่ประสบการณ์ของผู้เล่านั่นแหละ
ยกไว้
โอเคนะ
เลือดแดงสีอ่อนโลเห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์
บ๊ายบาย
กันเลยยาอยากสร้างสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า
เออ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 
เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือ
ปลาฉลาม ตัวเลขขาดนะ ปุ่มกดก็พัง ปลาฉลาม โอ้ ปลาฉลามเน่า ปลาฉลามเน่า เน่าคักแท้พี่น้องเอ้ย ด้านล่างของ ขดลวดนี้จะเป็นอย่างไร สภาพนะครับ สภาพ โอ้โห เอ้ย เออ สภาพด้านนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นอยู่ตรงหน้าจอนั่นแหละที่มีลายวงจรมีปัญหาแล้วก็พวกสวิตช์อะไรต่างๆ แต่เครื่องก็ไม่ทำงานหรอกเดี๋ยวนี้ คือสนิมอะไรเยอะแยะเลย ดูด้านล่างนี้ไหม ตรวจให้มันแน่ใจก่อน ซีตัวนี้บวมด้วย นี่นะครับ บวมอยู่นะครับ เครื่องไม่ได้ใช้เป็นเวลานานมันก็เป็นอย่างนี้ละ ลมหมุนด้วยนะครับ โอ้โห เน่ามากเลย นะครับ อืม สุดยอดจริงๆเลย หน้าจอตัวเลขไม่ขึ้น ต้องดูลายวงจรด้วยครับ ลายวงจรมันจะเป็นยังไง นี่เห็นไหม โอ้ หมดสภาพเลย ในส่วนของเนี่ยครับนะ สวิตช์ ไม่ได้การแล้วนะครับนะ เออแล้วก็ไอไอตัวเลข <laughs> ตัวเลขไม่ใส่แล้ววันนี้ ตัวเลขที่มันไม่ขึ้นมันเป็นขาขาดซิมหนิมกินเนี่ยครับ <laughs> โอ้ย เนี่ยลายวงจร โอ้โห โหดร้ายและทารุณมาก ธรรมดาเนี่ยนี่ ครับเปลี่ยนโละสวิตช์ออกหมดเลย แล้วก็ตัวเลขเนี่ยครับนะ ตัวเลขเนี่ย ขาขาดต่อขา ต่อแขนต่อขา ข้างไร เรื่องเดี๋ยวเอาแบบคลิปเงียบอีกว่ะคลิปเงียบ <laughs> เฮ็ดดูแล้วก็สิได้ ตัวนี้ก็ดำเนินการนะครับ ก็จะนำพาสวิตช์พวกนี้ใส่เข้าไป สวิตช์พวกนี้เสียบ่อยอยู่นะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ใช้นาน เพราะสวิตช์พวกนี้มันจะเข้าสนิมได้ด้วยนะครับ มันก็เลยต้องเปลี่ยนซะดิ <laughs> เปลี่ยนหมดเลยครับ มีสิบตัวนะครับ แล้วก็ไอ้ segment นี่ก็ต่อขามัน ต่อเอามันไม่มีหรอกนะครับ ว่าไป ไฟเข้าแล้ว กระพริบแมบแมบ เปิดเครื่องก็ได้แล้ว ฝนก็ตกมาแล้ว หม้อไม่ต้องมี แผ่นสังกะสีของเราใส่เข้าไปเลย นี่เลย ซินน้ำมันใส่ <laughs> ด้านในนะ <laughs> ลองเครื่องก็ลองกันอย่างนี้เลย นี่ นี่ โอ้ย มันเหลี่ยมไปตรงสืนพอเห็นได้พี่น้อง กดเปิดเครื่องเลย เอ่อ คุณจะผัดจะทอดอะไรก็แล้วแต่คุณเลย อ่า อีกไม่นานมันก็จะฟดแล้ว โอ้ ร้อนขึ้นมาแล้วฟดเลย ฟดแล้ว โอ้ เห็นไหม หม้อต้มของเราทำไมมันสุดยอดอย่างงี้ เอาไข่มาทอดก็ทอดได้ โอ้ พอแล้ว พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว <laughs> งอลองกองเลย โอ้ พอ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 ไม่ไหวแล้ว อ่า เห็นไหมครับเพื่อนๆ สุดยอดจริงๆเลย โอ้ ร้อนไว้เถอะวะเนาะ สุดยอดเนาะ โอเค มันมีหม้อมันเว้ย เอ่อไม่มีหม้อมันนะครับ
ใครมีหม้อ
ใครมีหม้อก็เอาหม้อมาลองนะครับทำแบบผมนี่ไม่ดีนะครับนะ ไม่ได้การเลยนะครับนะ
หม้อมาบริจาค
โอเคแล้วนะครับใช้งานได้นะครับพอแล้วนะครับ เฮ้ย แต่ในครับ
ที่ที่บ้านใครมีหม้อ
อันบ่ลงทุนแจ็คเม็ดบ่ละวะตี พอแล้วครับหัวหน้า
มีหม้อ
โอเคนะครับเทอร์โบฉลาม เทอร์โบชาร์กโอเคนะครับช่างวิทย์เรื่องทางต้องจากไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ